ศรรามและน้องวีจิค่ะ หลังจากหย่าขาดกับอดีตภรรยาอย่างสาวติ๊กกนิษฐริน รู้สึกคุณพ่อนั้นก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้นละค่ะ งานนี้ศรรามโพสต์รูปภาพระหว่างการทำงานเลี้ยงลูกอยู่บ่อยครั้ง จนล่าสุดมีความประทับใจจากคุณพ่อลูกอ่อนให้ได้ชมกันอินสตาแกรมเมื่อน้องวีจินั้นถือเงินแบงค์ห้าร้อยที่คุณพ่อทำงานหาเงินมาได้ ด้วยแคปชั่นวีจิเก็บตังค์ป๊าป๊าไว้ให้เองค่ะ ประหยัดอดออมเก็บหอมรอมริบนะลูกรัก แฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแล แม่เลี้ยงลูกให้ดี แฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็กติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียวกัน ลูกสาวตัวน้อยก็ดูแลยิ้มแก้มปริขนาดนี้ เรียกได้ว่าคุณพ่อคงหายเหนื่อยมีกำลังใจอย่างแน่นอนค่ะ ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ